สำบายดีพี่น้องฝั่งลาวสุภูทุกคนสวัสดี เอฟ ซี ช่างอ้อม Official ที่เคารพรักทุกท่านครับ พอกันนั่งแรงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครับ มาบ้านลุงคือเก่าพี่น้องคุณลุงยายสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
อืม วันนี้มาบ้านลุงครับพี่น้อง ลุงโทรมา พัดเฮ็ดแล้วแล้วลุงโทรมาว่าซื้อปลาตะเพียนไว้ว่าท่านว่า มากินก้อยปลาก็เลยมาพี่น้องอุ้ยเบิ่งปลา ปลาตะเพียนกับเจ้าไปหามาสดๆครับพี่น้องพุ่นนะ อืม มื้อนี้สิก้อยปลาตะเพียนพี่น้อง ก้อยปลาตะเพียน ผู้พี่น้องกินนี่คือเก่าล่ะพี่น้องแซ่บๆหลังจากผัดเฮ็ดสู่พี่น้องกินแล้ว มาก็ซื้อโอ้มาแล้วก็ติด
ปลา
ก้อยปลาตะเพียนสู่พี่น้องกินโอ้ยตัวใหญ่ๆเลย
ตัวใหญ่
สวยๆครับพี่น้องเดี๋ยวคุณลำไยที่คั่วปลา เลาะ เนื้อออกครับเลาะเนื้อออก มาฝักพี่น้องโอ้ยปลาตะเพียนไหม เดี๋ยวเดี๋ยวจับดีๆดู ครับบอกว่าจับเลี้ยงกันไว้ดีๆแล้วคอยสิถ่ายรูปนะ อืมโอ้ยตัวใหญ่ครับพี่น้อง อืม ปลาเราซื้อไว้พี่น้อง
ปลาจะตัวใหญ่
นี่แหละครับอืม ปลาเราซื้อไว้แล้วโทรมากินก้อยปลาท่านว่า โอ้ยเลยมาพี่น้องเลยก้อยปลาตะเพียนมานี่ก้อยปลาตะเพียน ต้มหัวปลาครับ โค้งปลาตะเพียนมานี่แซ่บพี่น้องเอาคุณน้ำยาเห็ดเลย กลัวเก็ดออกก่อน อืม เดี๋ยวให้คุณลำไยคั่วเก็ดก่อนพี่น้องเดี๋ยว ตอนเลาะเนี่ยออกสีมาเบิง มาถ่ายพี่น้องเบิงอีกเทียนึงครับ
มาสิว่า
พี่น้องคั่วเก็ดเรียบร้อยแล้วครับอืมนี่สิมาเลาะ มาเลาะอันนี้เลยครับอันนี้อันนี้เห็นยังเนี่ย
อันนี้เฮ็ดเครื่องต้มจ้า
โอ้ นี่ครับ หม้อต้ม อืมเหมือนมากินก้อยปลาตะเพียนนำกันเด้อพี่น้องเลยแซ่บๆครับพี่น้อง มาพี่น้อง
อายายเฮ็ดดีคัก
มาเบิ่งวิธีเอาหนังปลาตะเพียนออกครับ
อืม เจ้าพัดเฮ็ดยังอายาย
ใส่เดือนพี่นาง
ดึงเพื่อว่าไม่หมุนรถ
บ่แล้วเสียบตอนนี้นี่
ไปแง่อันนี้ไม่แม่พ่อใหญ่
บ่นี่ดอกพี่นางเห็นแล้ว
มันบ่พอดีครับ
บ่อันนี้เฮาใส่อันนี้ก็ได้เนาะเฮาใส่บักนาวก็ได้เนาะบักนาวบักหลาย
ใส่บักนาวได้แล้ว
น้ำเน่าขัดเอาก็ได้ครับ
อืมบักนาวบักหลายเดี๋ยวข่อยเอามาให้ก่อน
นี่มันขึ้นมาเนื้อมันขึ้นมา
บ่ต้องอันนี้มันดอก แต่ว่าข่อยอยากอันโอ้ยอัน
เนื้อปลาสดๆพี่น้องคุณนะเฮ้ย
ดอกกล้วยก็มี เอามาไว้กับ พี่นาอายายบักนาว
อืม
เข้าไม้ข่อย
นะครับพิธี
ดอกกล้วยอัน
เอาหนังปลาออก
กินกับอันนี้เนาะ
เอานางปลาออกคน
เอาให้อายายกินนั่นน่ะ
เดี๋ยว
เอาต้มอันนั้นไว้อันแล้วแก่ข้าวแก่ข้าว
แก่ข้าวก่อน แก่ข้าวก่อนน้ำมะตูมเนี่ย
ฟักแทนบ่โดนดอก
อื
ว่าน้ำต้มเดือดบ่ล่ะ
ม
เดือดแล้ว
น้ำต้มเดือดสะใจเลย
นะ
อ่ะพี่น้อง
พอแล้ว
เราออกแล้ว
เลาะเนื้อออกแล้วบัดนี้สิฟักได้บัดนี้
สิฝากได้พี่น้องมาเนี่ย
เอาอ้อม
ครับ หั่นไม่กินน้อยๆกันพี่น้องแล้วค่อยฟัก
วานเป็นอีกลาง
ปลาตะเพียนกลางทีไร
กลางลาย
บ่เก็ดออกกันนี่อืมอืม
อืม
เอาออกอันนี้โอ้ยมันกระติดมาน้ำมีดก็ได้ดอก
อืม
พี่น้อง เสียงหั่นกลางกวดกวดเด็ด
อืม
ปลาสดคักพี่น้องเอ้ย คือหั่นได้พี่น้องเนี่ยคือ เลาะออกแล้วพี่น้อง อย่าพาไปนี่พี่น้องน้ำฟดแล้ว นี่แหละหนังกระหางมันครับพวกเครื่องใน ลงไปเลยเนี่ย
อันนี้ล้างมาแล้วมันบ่
ล้างแล้ว
เออ
อันนี้คือหัวครับหัวกระโคงมันครับเทลงไปเลยเนี่ย อุ้ยคักขนาดพี่น้องเลย ฝักครับพี่น้องหั่นน้อยๆแล้วก็ฝัก พี่น้อง
ไอ้เฮ็ดจังได
มะนาวลงกับ
เฮ็ดได้ก็แซ่บ
กับหอมเนี่ยนี่ครับผักใส่ครับ
หากินยากเด้อ
ผักชีต้นหอม
ไอ้เสียงเราเฮ็ด
หั่นเรียบร้อย เออ
นี่หน่วยแรก
หากินยากหากินยาก
สุดท้ายใส่หมดแดงให้พี่น้องไป
อย่าปลาหนึ่งมันเอา
มีบ่หลายครับหมดแดงย่อยๆย่อยๆอยู่เนี่ย
เขามักปลาขาวหนึ่ง
หมดแดงสม
นี่บักนาวคือบักนาวอ่อนแท้หน่วยนี่แหม
เมียนนะครับ
หาหามันดีๆพุ่นน่ะบ่อึดจังซื้อมาใหม่ก็มี
อืม
แล้วบัดนี้พี่น้องขั้นขั้น
ลองมันก็เนาะอ้อมเนาะ
ครับเอามือรดลุง
อืมมือเลยแล้ว
ขั้นบักนาวซื่อ
ขันเด้ มันบ่ทันมีพริก
นี่พี่น้อง
เออว่าเป็นนะ
เอาละเจอน้ำบักนาว
โอ้สดสดแดงจึ้งครึ่ง
ก้อยปลาต้องกินดิบนะพี่น้องห้ามด้ามาเด้อ
<laughs>
ก้อยปลากินดิบครับก้อยปลาต้องปล่อยดิบเนาะลุง
มันถือบักนาว
อืม
อื
แล้ว
มนะ ครับ
มันสุกแล้วใส่บักนาว
ในบักนาวใส่หมดแดงนี่คักเลยพี่น้อง
มันอยู่นำกันจังแม่นบ่ไก่เนาะอันข้อยบ่ได้เอาบักอันนั้นใส่เนาะอันยายเนาะ
ปั้นน้ำหมดแล้วครับพี่น้อง น้ำปั้นนี่ไปใส่ต้มเนี่ยโอ้ยสมอำลำ
อันนี้เอาต้มข้อยอันเตรียมมาแล้ว
ถุงปล่อยใส่หรอปะ
ใส่แล้วค่ะ
ต้มโครงปลาหัวปลาใส่ส้มปล่อยพี่น้อง
คนไทยก็ใส่แล้วค่ะ
โอ้ยแต่จะบีบก็หอมนะพี่น้องมักนาวก็ได้
ปลาอ่างพร้อมเด้อ
มามาพี่น้องกินข้าวแลงนำกัน อื่นก็ขอให้ เอฟ ซี พี่น้องทุกคนถือเลขถือเบอร์เด้อพี่น้อง
โอ้ยถือแท้
มีแปดแท้ละพี่น้องแปดมาแท้ละจักกี่แปดหยัง
หาเอาเด้อติหาใส่เอา
แปดสาม
ผมก็มักจะได้แปดสามขึ้นนอนฝันว่ารถหายนำหารถไหมลุง
นั่นเจ้าก็ได้
อืม
อยู่ปยารถ
ก กัดว่าฝันเมื่อนั้นก็ฝันว่าจอดรถเขามาตำคางคาง
นั่น
ทั้งคางคางน้ำก็เจ็ด เจ็ดสามแปดเนาะ
เจ็ดสามก็งามอยู่เด้อเขาว่า
เจ็ดสามแปดแปดสามเจ็ดสามแปดเจ็ดนี่แหละพี่น้อง เสือเด้อตัวละห้าบาทสิบบาทพอได้ฟังพี่น้อง
อืม จะซื้อหลาย
แต่งวดนี้แปดมาแทนแน่นอนครับ เห็นบ่เลือกตั้งแล้ว พรรคก้าวไกลได้ที่หนึ่งเก้านะบ่ครับเก้าหน้าเก้าหลังกับเก้าเก้า
ก็ซื้อแปดแปดพร้อมได้งวด
เออ นายกคนที่สามสิบที่นี่แปดพรรครวมรัฐบาลนี่พี่น้องอืม
อายายขอไปซื้อเก้าแปดแปดเนี่ย
เนี่ยว่าถือแล้ว
ของย่านั่นน่ะ
แปดหยังพี่น้องเบิ่งเอา
ขอยย่านเขาบ่ได้
ผมย่านสามแปดศูนย์อยู่พี่น้อง บ่นั่นกับ แปดศูนย์สามหรือ ศูนย์สามแปดเนี่ยพี่น้อง
ละศูนย์สาม
นายกคนที่สามสิบเนาะ นายกคนที่สามสิบก็รวมแปดพรรคเนาะพี่น้อง
แมนนั่นเอ้ย
เอ อนี่ละเรียก
ตรงเลย
ลองเบิ่งครับพี่น้องศูนย์แปดสามศูนย์สามแปดนี่ละ
ลงตู่ปั๊บมาละไอ้จ๊ะ
อืมกันไว้เจ็ดสามน้ำพี่น้อง
เอาบ่ยาย
เจ็ดสามเจ็ดแปด
พอแล้วเอาน้ำมาใส่ต้มพี่
เอาใส่ในหั่นพอดีมันจะได้เป็นขุ่นๆ
เอื้อนก็ให้ถือเด้อพี่น้องเอ้ย
อร่อยอร่อยจะได้เป็นตุ่มค่ะ
อันว่าไอ้ที่มันเหลืออยู่
ว่า
โอ้ยพี่น้องคันเราเบิ่ง โอ้ยเนื้อขาวจูนพูน
ล้างข้ามจังหน่อยดูป่ะ
คันแล้วพี่น้อง
เลย
มามามา กินก้อยปลาน้ำกันแล้วพี่น้องคันแล้ว
พี่นางบ่สำบาย
คุยดีเนาะ
ที่เริ่มมาได้บัดเนี่ย กำลังขยี้ออกจาก กันแล้วครับพี่น้องวันนี้ปั้นเป็นก้อนครับพี่น้อง เอ
เอาพี่นางต้มอันนี้
อ ปลาตะเพียน
ปลานิ่นนี่สิเป็นผงกว่านี้อีก
ครับปลาตะเพียนหรือปลาขาวพุ่นนะพี่น้องขาวโจน
สะอ่อน มันแซ่
สะออน
พู
บกว่าอย่างอื่นป่า
สะออนขาวเด้
น
นี่แซ่บกว่าอย่างอื่น
อืม นี่สิปรุงเครื่องได้ครับพี่น้องบัดนี้
ขาวเนาะ
อันดับปนนี่
ล่างกันก็จะมาเบิ่งเอาเด้
พริกป่น
เดี๋ยวคนออก
อ
ครับพี่น้องโอ้พริกนี่เป็นตาเผ็ดเนาะ
ไปก่อนพี่นาง
นะพี่น้อง
ไปบ้านยาล่าง
เรียกว่าแสบปากโอ้แสบแสบปากลำบากดากพี่น้อง
เอา
เอาไป
อืม
ทำนี้ก่อนเนาะ
ล่างก่อน
ครับทำมีกันรุ่งเพชรเนาะอืม
ไม่ขอล่างบ่ล่างแล้ว
อื
เอาล่าง
โอ้ขอล่างแล้ว
มพี่น้อง
เตี้ย
บักเขือบักเกินบักแตงขอล่างแต่เมื่อคืนนี่แล้ว
เตี้ย โอ้ค่ะล่างแล้วค่ะ
ล่างแล้วขอเอาใส่เลยนะ
นี่แหละพี่น้องใส่ พริกป่น
พริก ข้าวคั่วด้วยมัน
ตามด้วยข้าวคั่ว
อันนี้อันนี้ก็ดีได้แล้วนะ
ข้าวคั่ว
คั่ว
หอมๆพี่น้องคน ใส่ข้าวคั่วแล้วครับเอ้ยคักคักคัก
คั่วกระลายคือกัน
ครับ
พอ ใส่แล้วส่งเสร็จเดียวเลย พริกข้าวคั่วใส่แล้ว
พริกข้าวคั่ว
ต้มสมุนไพรเอ้ย
อะไรต่อไปคือผงนัว
เจ้าสิสาร
อืม
ใส่น้อยเสียบน้อยใส่หลายเสียบหลายพี่น้องคือยังว่าละ
ขาดบ่ได้ อืมขาดบ่ได้อืมขาดบ่ได้เด้
ขาดบ่ได้ครับวิถี
ใส่นี่สักก่อน
อีสานบ้านเฮาสุครัวเรียนละเนาะลุงกินผงชูรสหมดละ
เกลือ เกลืออีกหน่อยนึง
ใส่เลย
เกลือขั้นไปแล้วล่ะแต่ว่าใส่เพิ่มอีกจักหน่อย
เกลืออีกหน่อยนึงครับ
ตอนปรุง
ใส่เกลือครับตอนนี้ใส่เกลือไป
อืมจะน้ำปลา
อ่ะยายเปิดช่องเกียรติดูอ่ะ
หน่อย
ได้ไปเปิดช่องนั่นอีกล่ะ
เกลือแล้ว น้ำปลา
ปลา
หนังกำลังมวนน่ะ
มีไฮไลท์เด้พี่น้องสุดท้ายคือเก่าละน้ำปลาแดก น้ำปลาแดกปลาร้า
อืม
เจ้าไหนที่ให้เป็นสปอนเซอร์ก็ทักมาเด้อพี่น้องเอ้ย
น้ำปลาแดก
พ่อใหญ่เตะ
น้ำ
น้อยหนึ่ง
ไปเปิดเปลี่ยนเปลี่ยนอันอันนี้สิ
ปลาแดก นะครับ
เจ้าไปเปลี่ยนช่องหรือ
พอ
เออเอาอ้อม
น้ำปลาแดกครับไปเลยครับ
โทษเด้อ เพิ่นไปเปลี่ยน
นี่
หมดแดงเด้อล่ะว่า
ช่อง โอ้บ่แม่น
นี่ครับหมดแดง
เนี่ย
นี่มันใส่หมดแดงพร้อม
เอาต้มหมดแดงล้อมก่อนเนาะ
ครับ ใส่หมดแดงพร้อมครับนี่หมดแดงแง่มา จากเฮียน แต่ละมันใหญ่ลังเบิด ไปห้านมันขักหลายเงินใหญ่ ไปแล้วพี่น้องเฮ้ยหมดแดงสดๆเด้อพี่น้อง
โอ้ใจยำหยาบเลย
เฮีย นะเอออย่าด่ามาเด้อพี่น้องเลย
ใจยำหยาบใจยำหยาบ
นี่มันเป็น วิธีการกินของ คนอีสานพี่น้องห้ามด่ามาเด้อ ทำไมได้พี่น้องฟังเล่าสิกินคือกันล่ะเนาะ
ต้องใส่ผักเอาอ้อม ไม่ต้องกลัว
จะต้มได้เลยใส่หมดแดงไป
อืม
สุดยอดแซ่บเพื่อเอาพี่น้อง
แค่มีเด็ด
อืมโอ้ยเนี่ยเขาท่าเลย
พอดี
มึงว่าขาดจัง
ผงชูรส
พอแล้ว
พอแล้วบ่ลุงบอก
พริกพริก เผ็ดบ่
กับเพชรพอดีเลยลุง
พอดี
ข้าวคั่ว
ครบเลิศครับพี่น้องมาป่ะเนี่ย
เอามาเอาหอมมาใส่บีบีดูดิ
กินข้าวนำกันครับลาบเสร็จแล้ว
หอมมาใส่ดู
อืมก้อยเสร็จแล้วพี่น้องก้อยเสร็จแล้วก้อยปลา
ไปเลยเหรอ
คลิปนี้ก็มาก้อยปลาสู่พี่น้องกิน ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งกดการแจ้งเตือนให้ผมด้วยครับพอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ
ตักไปนี่เหรอ